เอาละครับโหนกระแสวันนี้นะครับพบกับความหอมสดชื่นนะฮะกับคุณแพทย์ณปภาครับสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะพี่หนุ่มคะ
เจอกันตลอดก็หอมตลอดนะ
ไม่ได้หรอกช่วงนี้
ทำไม
คือด้วยความที่เราทำงานอย่างเงี้ยทุกวันใช่ปะคะพี่หนุ่มแล้วเจอคนหลายๆคนหลายๆแบบอะไรเงี้ยแล้วช่วงนี้น้องก็ชวนแบบ
อืม
ไปเจอคนนู้นคนนี้เยอะมากเราก็รู้สึกว่าเอ๊ะเราก็คงจะต้องแบบสวยหน่อยอะไรอย่างเงี้ยมีอะไรที่มันดึงดูดหน่อย
อ่าอ่า อ่า เพราะฉะนั้นกลิ่นเป็นเรื่องสำคัญ
สำคัญมากค่ะคือด้วยความที่แพทอะเริ่มงานอะเช้ามากพี่หนุ่มน่าจะรู้คือ
อ่า รู้เจอกันตลอดอ่า
แพทอะเริ่ม7 โมงเนี่ยแพทเริ่มเข้ารายการละ
อ่าฮะ
แล้วบางวันแพทอยู่ถึง4 ทุ่ม
อืม
แล้วคือมันไม่สมควรที่แบบพอไปงานต่อไปแล้วแพทแบบกลิ่นไม่ดีป่ะ
เออเออเข้าใจ
ทุกๆงานที่เจอควรจะเป็นอะไรที่น่าจดจำทุกงาน
ตรงบางทีไปเจอแพทย์นภาอุ้ยสวยจังเลยแต่กลิ่นมันแบบไม่ใช่นี่หว่าเนี่ยมันก็ไม่ได้นะ
มันมีแพทก็เคยเจอที่แบบต้องทำงานกับคนที่แบบกลิ่นไม่โอเคอย่างเงี้ย
เออ
แล้วเราสุดท้ายเราก็รู้สึกว่าถ้าสมมติแบบแนะนำเขาได้เราก็อยากแนะนำเพราะมันก็เป็นเสน่ห์ที่ทำให้คนที่ร่วมงานน่ะอยากจะทำงานด้วย
อืม ถูกต้อง
เพราะฉะนั้นเนี่ยวันนี้เพื่อไม่ให้การเสียเวลาเลยพี่หนุ่มแพทอยากแนะนำตัวที่อยู่ด้านหน้าแพทเลยคือ
ครับ
Madame fin
ครับ
อันนี้จริงๆแพทต้องบอกแพทรู้จักเขามานานมากแพทเนี่ยเป็นคนแรกที่เขาส่งให้ใช้
ครับ
แล้วแพทก็ยังแปลกใจว่า เฮ้ยทำไมมันโอเคขนาดนี้แล้วก็ใช้ของเขามานานมากดีมากๆอย่างที่พี่หนุ่มเห็นคือ เกือบทั้งวงการแล้วล่ะก็คือใช้
ใช่
Madame fin หมดเลยซึ่งวันนี้เนี่ยแพทมีโปรมาให้ด้วยแต่ต้องบอกก่อนว่าใครที่เห็น Madame fin แล้วอยากจะใช้ตามแพทแนะนำให้ใช้เลยไม่ต้องลังเลใจให้ใช้เลยเพราะว่าเขาเนี่ยเป็นน้ำหอมที่ได้รับการการันตีนะคะหัวน้ำหอมของเขาเนี่ยนำเข้าจากประเทศฝรั่งเศสเลย
ครับ
แล้วเขายังได้รับการการันตีจากสมาคมน้ำหอมนานาชาติ IFRA อีกค่ะทางสวิตเซอร์แลนด์เพราะฉะนั้นเนี่ย
ครับผม
เชื่อเถอะลองเถอะเขาลองกันทั้งวงการแล้วค่ะคุณขา
ถูกต้องเพราะว่ากลิ่นน้ำหอมเนี่ยเป็นเอกลักษณ์เฉพาะบุคคลด้วย
อย่างเช่นถ้าขวดเดียวกันอย่างเช่นแพทชอบใช้สีเขียวเงี้ย
อ่า
แพทฉีดของแพทนะมันก็เป็นกลิ่นแพท
พี่ฉีดของพี่
ถ้าพี่หนุ่มเอาไปใช้ก็เป็นกลิ่นของพี่หนุ่ม
เพราะมันผสมไปในกลิ่นเหงื่อของเรา
ถูกต้องค่ะจะเป็นเอกลักษณ์ของเราเพราะฉะนั้นวันนี้แพทขออนุญาตให้โปรเลยละกัน
กลิ่นก็ออกมาไม่เหมือนกัน ได้ครับ
หยิบโทรศัพท์ขึ้นมาแล้วกดเบอร์ไว้ก่อนละกันนะคะที่ 02 030 0033 วันนี้เนี่ยแพทให้พิเศษเลยนะคะเฉพาะในรายการนี้เท่านั้นโทรให้ทันในรายการนี้นะคะคุณจะได้รับไปเลยกับน้ำหอม Madame fin 2 ขวดซึ่งปกติเนี่ยเกือบ
ครับ
3,000 วันนี้แพทให้จ่ายแค่ 1,990 บาทเท่านั้นยังไม่พอถ้าคุณโทรมาทันนั้นแบบคุณโชคดีจริงๆคุณจะได้นี่เลยเป็นโลชั่นน้ำหอมดอกไม้
ครับ
อีก2หลอด
อ่า
สบู่อีก 2ก้อนทั้งหมดนี่คือ6ชิ้นนะคะจ่ายแค่
โอ้โห
1,990 บาทเท่านั้น
นี่คุ้มจริงๆเห็นบอกว่ายิ่งเถิดทาแบบเจ้าโลชั่นที่เข้าไป
ฉีดปุ๊บ
แล้วก็ฉีด
แล้วก็ทา
ยิ่งทนนานเลย
ทั้งหมดที่เห็นอยู่น้ำหอม2ขวดนะคะโลชั่นน้ำหอมอีก2หลอดแล้วก็สบู่ที่ทำให้คุณหอมยิ่งขึ้นอีก2ก้อนทั้งหมด6ชิ้นนี้ 1,990 บาทค่ะ
ครับผมขอบคุณมากครับคุณแพทครับ
ขอบคุณค่ะ
หอมจริงๆไปก่อนนะครับวันนี้สวัสดีครับคุณผู้ชมครับ
สวัสดีค่ะ